พลเรือโทกราฟทหารเรือในตำนานอาการหนักเลยครับอยู่ในอันตรายเลยตอนนี้เขาโดนแทงนอนกองกับพื้นครับกราฟโดนลุมนะครับผมโอ้ยต้องมาคอยเอาใจช่วยกราฟแล้วครับว่าเขาเนี่ยจะผ่านพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้ยังไงสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ครับก็เรียกว่าก็เรียกว่าวันพีซเนี่ยงดห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยล่ะครับแฟนๆพีก็ออกแนวเงาเงานิดนึงครับผมมาแต่แล้วครับผมวันนี้สิ้นสุดการรอคอยครับตอนใหม่ได้มาสักทีหนึ่งนะเดี๋ยวมาลุยกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้แฟนๆวันพีซเนี่ยรอนานแล้วก็คิดถึงนานครับเรื่องราวในการอัปเดตด่วนครั้งนี้การพีซตอนล่าสุดตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่ากระสอบทรายเรือรบครับโดยเรื่องราวในตอนนี้เนี่ยหลักๆก็จะอยู่ที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึนี่แหละครับเราก็จะเห็นกราฟและคุซันนั้นเผชิญหน้าต่อสู้กันต่อไปครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าทางด้านกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเองเนี่ยก็จะมีเอี่ยวในการต่อสู้ด้วยครับคือกราฟเนี่ยไม่ได้ต่อสู้กับคุซันแบบหนึ่งต่อหนึ่งอยู่แล้วนะแล้วตอนนี้เราจะได้เห็นภาพย้อนอดีตของคุซันด้วยครับในตอนที่คุซันยังเป็นเด็กนั้นเขาฝึกฝนกับกราฟครับแล้วเจ้าพวกนี้เนี่ยก็ใช้เรือรบนี่แหละครับผมเป็นกระสอบทรายของพวกเขาครับโอ้เดี๋ยวก่อนนะ ใช้เรือรบเป็นกระสอบทรายนะโหดไปปะวะตอนนี้กราฟถูกชิริวแทงในขณะที่กราฟเนี่ยพยายามที่จะปกป้องโคบี้ครับกราฟและคุซันนั้นต่างฝ่ายต่างชกหน้าซึ่งกันและกันโดยใช้ฮาคิครับและจากการโจมตีครั้งนี้ครับก็มีการสร้างแรงระเบิดครั้งใหญ่เลยครับจบตอนนี้ด้วยการที่กราฟเนี่ยกำลังนอนลงอยู่กับพื้นครับและกราฟก็บอกโคบี้ครับว่าอย่าตกใจไปเลยนะความยุติธรรมเนี่ยต้องชนะอยู่แล้วอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาเท่าที่มีอยู่ในตอนนี้ครับต้องบอกครับว่าสะเทือนใจว่ะเห็นกราฟเนี่ยครับผมเรียกว่ากำลังโดนอัดอยู่ประมาณนั้นครับคืออย่างที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้ครับถ้ากราฟหนึ่งหนึ่งกับคุซันเนี่ยสถานการณ์คงไม่น่าเป็นห่วงอะไรหรอกนะครับแต่คราวนี้มันอยู่ในถิ่นฐานศัตรูไงครับแล้วศัตรูระดับแม่ทัพจักรพรรดิเนี่ยคนพวกนี้มันก็มีเล่ห์เหลี่ยมมีชั้นเชิงนะครับมันก็สามารถที่จะหาโอกาสมาโจมตีกราฟได้อะไรแบบนี้ครับแล้วก็อาจตามข้อมูลที่เราเห็นเลยเนี่ยคือกราฟพยายามที่จะปกป้องโคบี้ทำให้ตัวกราฟนั้นโดนแทงครับมันกลายเป็นว่า กราฟต้องแบบสู้ด้วยนะครับผมอยู่ท่ามกลางการรายล้อมของศัตรูและยังต้องคอยปกป้องคนอื่นอีกด้วยอ่ะ กราฟมันก็อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรครับต้องเอาใจช่วยกราฟอย่างหนักเลยครับให้รอดพ้นสถานการณ์อันตรายครั้งนี้ไปให้ได้นะและนี่คิดดูครับว่าแม่ทัพจักรพรรดิคนอื่นก็ยังน่ากลัวอีกด้วยนะคนอื่นๆที่อยู่ในเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึเนี่ยทั้งปิซาโร่นะครับครับยังมีซาฮวนวูฟอีกด้วยนะ แต่ละตัวนี่แม่งน่ากลัวทั้งนั้นเลยนะ อู้สาธุนะผมสาธุนะไม่อยากให้กราฟเป็นอะไรไปนะอ่ะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับคิดว่ากราฟจะรอดพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูนะโอเคครับก็ถือว่าจบเนื้อหาของเรื่องราวการอัปเดตด่วนในตอนล่าสุดนี้กันไปนะอ่ะมาในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะขออธิบายออกแนวเบ่นๆนิดนึงนะเนื่องด้วยก็มีคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวกระผมเยอะพอสมควรนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องเข้าใจผิดที่อ่ะตัวผมเองก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องแบบตลกโปกฮานะผมกับการโดนว่าร้ายกับการโดนใส่ร้ายต่างๆนานานะครับอย่างเช่นทุกวันนี้เนี่ยไอ้เรื่องทฤษฎีแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวเนี่ยผมก็จะโดนยัดเยียดว่าไอ้ KOMNA Channel เนี่ยมันเป็นคนที่ต้นคิดต้นกำเนิดเป็นเจ้าของคำทำนายแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวซึ่งผมก็รู้สึกว่าอีหยังวะสู <laughs> เราไม่เคยเกี่ยวข้องกับแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวนะ คือไอ้เรื่องแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวเนี่ยเราเคยได้ยินนะแต่เราเองก็ไม่เคยเห็นด้วยกับมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับคือเราเองเนี่ยเคยกระทั่งทำคลิปอวสานทฤษฎีแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวเสียด้วยซ้ำไปครับโดยในคลิปเนี่ยเราก็จะมีการบอกชัดๆอยู่แล้วนะครับว่าแจ็คผู้ฆ่าเหยี่ยวเนี่ยมันไม่เป็นจริงหรอกนะมันจะเอาอะไรมาเป็นจริงนะเพราะไอแนวคิดแบบนี้เนี่ยเรื่องแจ็คกับเหยี่ยวเนี่ยมันไม่มีอะไรมาเชื่อมโยงกันเลยมันจะไปสู้กันได้ยังไงแล้วถ้าสู้จริงเอาอะไรไปมั่นใจว่าแจ็คจะชนะเหยี่ยวได้อะไรแบบนี้นะเราเองก็เคยบอกไปในคลิปอยู่แล้วนะเราเองก็เคยทำคลิปไปนานแล้วด้วยซ้ำนะครับแต่นั่นแหละมันก็จะมีคนที่อ่ะเขาก็มีความอคติแบบขั้นสุดนะครับผมขอแค่ได้ด่าขอแค่ได้ว่าใส่ร้ายครับสร้าง fake news อะไรต่างๆนานาขึ้นมาเนี่ยจะจริงไม่จริงไม่รู้แหละขอแค่ได้บรรลุจุดประสงค์ในการด่าเนี่ยเขาก็จะพอใจแล้วนะครับผมซึ่งผมก็จับอะไรกันครับเนี่ย <laughs> อีหยังวะ มันต้องด่าต้องว่าต้องโจมตีใส่ร้ายกันขนาดนั้นเลยนะหรือเรื่องที่โดนแซะบ่อยๆนะครับผมเช่นการทำคลิปหลายๆคลิปแบบซอยคลิปกันอย่างกับซอยจู้เลยเนี่ยคือเวลาที่ผมทำคลิปเนี่ยต้องบอกว่าผมก็จะแยกเป็นประเด็นประเด็นไปในการทำคลิปแต่ละคลิปในการทำคลิปแต่ละหัวเรื่องนะครับอ่ะหนึ่งเรื่องก็คือหนึ่งคลิปก็แค่นั้นเองนะยกตัวอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยเป็นคนชอบดูบอลสมมติแล้วกันนะครับแมตช์ที่แมนซิตี้ชนะอินเตอร์ได้ทำให้แมนซิตี้ได้แชมเปี้ยนลีกนะผมถ้าเราจะทำเป็นคอนเทนต์เนี่ยมันก็สามารถทำได้หลายคอนเทนต์เหมือนกันนะกับบอลที่เกิดขึ้นหนึ่งแมตช์นะเช่นคลิปแรกก็ทำเป็นไฮไลท์ไปเลยนะครับแมนซิตี้กับอินเตอร์มิลานไฮไลท์ในแมตช์เนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคลิปที่สองวิเคราะห์เฉพาะเจาะจงกับแผนการเล่นของแมนซิตี้ว่าทำไมแมนซิตี้ถึงชนะอินเตอร์มิลานคลิปที่สามวิเคราะห์เจาะจงกับแผนการเล่นของอินเตอร์ว่าทำไมอินเตอร์ถึงแพ้แมนซิตี้ได้ทั้งทางที่ก็มีโอกาสไม่ได้เป็นรองแมนซิตี้อะไรหรอกคลิปที่สี่พูดถึงฮาแลนด์ก็ได้จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่พาแมนซิตี้ไปคว้าแชมเปี้ยนลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขามาอยู่แมนซิตี้คลิปที่ห้าเวยเป๊ปก็ได้เป๊ปสุดยอดกุนซืออัจฉริยะพาซิตี้พังงาดสามแชมป์เนี่ยได้ห้าคลิปแล้วนะกับฟุตบอลแมตช์หนึ่งนะนั่นแหละที่ผมจะบอกเลยคือกับหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถบอกเล่าเล่าเรื่องราวได้หลายแง่มุมนะและตัวผมเองเนี่ยเวลาที่ผมทำคลิปผมก็มั่นใจครับว่าเวลาที่ผมทำในแต่ละคลิปนั้นครับไอเรื่องราวที่เล่าเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามแต่ละหัวข้อนั้นๆที่ผมทำคลิปนั้นๆไปนะและต้องบอกว่านอกจากนี้เนี่ย <laughs> มันก็ยังมีอีกหลายเรื่องหลายราวนะที่เราเองก็แบบว่าจะโดนแซะเรื่อยๆเนี่ยผมแล้วคนที่แซะเราเนี่ยเขาก็จะดูแบบมีความสุขด้วยนะ <laughs> เอ๊ะอะไรของเขาวะแล้วคือเวลาเราอ่ะมาทำคลิปแบบนี้มาอธิบายแบบนี้เนี่ยก็จะมีคอมเมนต์นะครับอ่ะคอยให้กำลังใจอะไรเราก็มีนะบอกว่าอย่าไปคิดมากเลยนะให้ปล่อยผ่านไปดีกว่านะผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคนที่ติดตามคอยเคียงข้างคอยเป็นกำลังใจให้เรานะแต่ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ไปให้น้ำหนักอะไรกับคอมเมนต์ที่เขามีอคติกับเราว่าเราใส่ร้ายเราหรือแซะเราด้วย fake news ต่างๆนานาอยู่แล้วนะแล้วผมก็รู้ด้วยครับว่าการที่ผมอธิบายแบบนี้เนี่ยคนที่เขามีอคติกับเราเขาก็จะยังมีอคติกับเราเหมือนเดิมแหละเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความคิดอะไรของเขาได้หรอกนะแต่นานๆทีเราก็ต้องมาอธิบายตัวเราด้วยครับต้องออกมาปกป้องตัวเองนะครับมันก็ยังดีกว่าการที่เราปล่อยให้คนอื่นเนี่ยมาใส่ร้ายเราอยู่ฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็โจมตี fake news ใส่เราอยู่ฝ่ายเดียวนะเราก็ต้องอธิบายตัวเองปกป้องตัวเองด้วยนะเพราะฉะนั้นก่อนจากกันไปคือผมก็จะสังเกตว่าคนที่มีการคอมเมนต์เชิงลบอะไรในลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆนั่นแหละครับหรือบางคนก็อาจจะโตแต่ก็ยังมีความคิดเป็นเด็กๆอยู่อะไรแบบนี้นะก็ต้องบอกว่าก่อนที่มันจะติดเป็นนิสัยแล้วก็แก้ไม่หายเนี่ยคือถ้าเลิกได้ผมก็แนะนำว่าอยากให้เลิกนะเพราะว่าถ้าเขาทำไปเรื่อยๆจนเป็นนิสัยและยังมีการย้ำคิดย้ำทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆเนี่ยกับคนที่ไม่สามารถไตร่ตรองการคิดการกระทำของตัวเองได้เนี่ยแล้วถ้าเขาไปมีการคอมเมนต์ใส่คนอื่นนะครับใส่ดารานะครับไปคอมเมนต์โจมตีทำให้คนที่มีชื่อเสียงคนอื่นๆเสียหายเนี่ยเขาจะโดนฟ้องเอาได้นะคือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าไม่ได้เม้นโดยตรงเนี่ยอาจจะแบบปล่อยฟรีได้นะผมไม่ซวยอะไรแบบนี้นะบางคนเช่นอ่ะไปเม้นในกลุ่มไปโพสต์ในกลุ่มครับไปโพสต์ที่หน้าเฟซตัวเองครับหรือว่าไปเม้นในเพจอื่นเพื่อทำการแซะหรือว่าด่าคนที่เขาไม่ชอบอะไรแบบนี้ครับคือแต่ถ้าทำไปแล้วเนี่ยแล้วไอ้คอมเมนต์เหล่านั้นหรือโพสต์เหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการละเมิดสิทธิคนอื่นสร้างความเสียหายกับคนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วเขาสามารถโดนฟ้องได้หมดอยู่ดีนะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนไว้ครับว่ามาเม้นกับผมเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะ แต่ถ้าวันดีคืนดีเนี่ยไปเม้นใส่คนอื่นที่มีชื่อเสียงหรือดาราคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะโดนฟ้องเอาก็ได้นะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็มาอัปเดตให้ในคลิปนี้ครับสำหรับเรื่องราววันพีซตอนล่าสุดแล้วก็บ่นเรื่อยเปื่อยกันอีกนิดหน่อยนะ อ่ะยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยครับที่รับชมคลิปนี้นะดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ